ข้อมูลทางประวัติศาสตร์เมื่อ สองพัน กว่าปีก่อนทำให้เรารู้ว่าดินแดนที่ปัจจุบันถูกเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้เป็นแหล่งผลิตเหล็กและเกลือที่สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวกุลาในฐานะพ่อค้าเร่ชาวพม่าเดินทางค้าขายผ่านดินแดนแห่งนี้แล้วต้องพบกับความแห้งแล้งและร้อนจัดอย่างโหดเหี้ยมจนบรรดาพ่อค้าเร่ทั้งหลายต้องพากันทิ้งสินค้าที่ขนมาเพื่อลดภาระการแบกหามและชาวกุลาซึ่งขึ้นชื่อเป็นผู้ที่อดทนและเข้มแข็งเป็นอย่างมากต้องพากันร้องไห้ทั้งจากความเสียดายของและความรันทดต่อความแห้งแล้งและกันดารในทุ่งแห่งนี้เรื่องราวเหล่านี้ถูกกล่าวขานจนกลายเป็นที่มาของชื่อทุ่งกุลาร้องไห้และนี่คือพื้นที่ที่ถูกเรียกขานว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดในประเทศไทย พื้นที่กว่า สองจุดหนึ่ง ล้านไร่เป็นแอ่งกระทะขนาดใหญ่รอบๆขอบเขตเป็นพื้นที่สูงและค่อยลาดต่ำลงสู่ตอนกลางครอบคลุมปลายเขตจังหวัด ห้า จังหวัดได้แก่ร้อยเอ็ดยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์มหาสารคาม รัฐบาลได้เริ่มเข้าไปพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยในครั้งแรกกรมพัฒนาที่ดินได้เข้าไปดำเนินการสำรวจดินและวางแผนการใช้ที่ดินเพื่อการพัฒนาเกษตรกรรม เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารโครงการพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้และทำการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีก ห้า คณะมีหน้าที่ยกร่างแผนแม่บทโครงการพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ขึ้นเป็นแผนพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ระยะที่หนึ่ง หลังจากกรมพัฒนาที่ดินได้เริ่มต้นพัฒนา ดร.ปรีดาพัฒนถาบุตรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้นได้ประสานขอความร่วมมือจากรัฐบาลออสเตรเลียซึ่งได้ Australian International Development Assistance Bureau เข้าร่วมโครงการพัฒนาจุดประสงค์หลักในการมุ่งเน้นการช่วยเหลือในรูปแบบการศึกษาวิจัยและกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ด้านการพัฒนาที่ดินเช่นการปรับปรุงที่นา การพัฒนาแหล่งน้ำ การพัฒนาพื้นที่ดอน การวิจัย และการส่งเสริมการเกษตร และการสนับสนุน โดยมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยในการดำเนินการ
พื้นที่ทุ่งกุลานั้นในอดีตเนี่ยเป็นที่แห้งแล้งและก็ดินมีความเค็มแล้วก็จะประสบปัญหาเรื่องฝนนะครับไม่แล้งก็ท่วม
หนึ่งในโครงการที่สำคัญในการพัฒนาทุ่งกุลาร้องไห้ คือการพัฒนาแหล่งน้ำอย่างเป็นระบบและรอบด้าน โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ร่วมกับการวิเคราะห์สภาพพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้ และวางแผนดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นขั้นเป็นตอน หัวใจหลักของโครงการพัฒนาและปรับปรุงแหล่งน้ำคือการควบคุมปริมาณน้ำให้พอดีกับความต้องการ เนื่องจากทุ่งกุลาร้องไห้มีลักษณะเป็นทุ่งราบและกว้างมากจึงไม่สามารถที่จะพัฒนาโครงการแหล่งน้ำขนาดใหญ่และกลาง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษาพื้นที่โดยละเอียดและวางแผนการดำเนินการในลักษณะโครงการขนาดเล็ก เช่น การขุดลอกหนองน้ำและคลองธรรมชาติที่ตื้นเขิน เพื่อการกักเก็บน้ำ การสร้างระบบส่งน้ำกระจายตัวอยู่ในแต่ละพื้นที่ และเชื่อมโยงสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อควบคุมปริมาณน้ำให้พอเหมาะ
กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดระบบอนุรักษ์ดินและน้ำเข้ามาใช้ในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ปรับพื้นที่แปลงนาให้กับเกษตรกร แล้วก็มีการขุดคลองดักน้ำเมื่อเวลาน้ำไหลหลากน้ำก็จะไหลลงสู่คลอง บริเวณผืนนาพี่น้องเกษตรกรที่น้ำท่วมเนี่ยน้ำก็จะลดลง หลังจากนั้นจากคลองก็จะไหลลงสู่แม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำมูลในขณะเดียวกันเมื่อหน้าแล้งเราก็สามารถดักน้ำในคลองไว้ให้กับพี่น้องเกษตรกร เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำเอ่อท่วมขังและก็หน้าแล้งเกษตรกร
เอาได้ยินเขาว่า ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ หอมจริงหรือไม่ หอมเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ จี ไอ แห้งแล้ง ดินเค็ม เลยทำให้ข้าวหอมมะลิหอม เหมือนกับกลิ่นใบเตย เรียวยาวขาวนุ่มอร่อย
กรมพัฒนาที่ดินยังได้แนะนำเกษตรกรที่ปลูกข้าวในพื้นที่ดินเค็มต้องมีการเตรียมดินที่ดีปรับระดับพื้นที่ให้สม่ำเสมอและมีการปรับปรุงบำรุงดินโดยเน้นใช้ปุ๋ยอินทรีย์และปลูกข้าวที่ทนต่อดินเค็มเช่นข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ที่สามารถขึ้นในที่ดินเค็มได้ดี
มันก็มีส่วนที่เขาพูดว่าน้ำมากมันจะไม่หอม แต่ชาวนาเขาก็ระมัดระวังว่าถ้าน้ำมากเขาก็เขาก็ปล่อยออก พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้นี่มันจะมีเกลือปะปนอยู่ ถ้าไปปลูกที่อื่นผมว่ามันมันไม่หอมหรอก ที่อื่นมันไม่มีเกลือมันถึงไม่หอมอย่างนี้
รายงานข่าวจากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเผยว่าในการจัด World Rice Conference ครั้งที่ สิบสอง ทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยได้นำข้าวหอมมะลิเข้าประกวด ซึ่งผลปรากฏว่าข้าวหอมมะลิไทยคว้ารางวัลข้าวรสชาติที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมข้าวไทยและข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็ถูกผลิตขึ้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อก่อนนี่ทำนา ยี่สิบ ไร่นี่ไม่ได้ข้าวไม่เท่าไหร่ พอมีระบบคลองระบายน้ำมันจะได้ข้าวสองเท่า และก็ราคาก็ดี
และผลการทำงานอย่างจริงจังและเข้มแข็งแล้ว การพลิกฟื้นผืนดินส่งผลให้นอกจากข้าวหอมมะลิแล้ว ทุ่งกุลาร้องไห้ยังถูกพลิกฟื้นให้กลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญ ซึ่งกลายเป็นแหล่งอาหารขนาดใหญ่ในภาคอีสาน และยังมีผลิตภัณฑ์มากมายที่เป็นสินค้าแปรรูปจากผลผลิตของชุมชนที่ต่อยอดจากการเกษตรกรรมสามารถผลิตเพื่อจำหน่ายสร้างความมั่นคงเพิ่มขึ้นให้แก่เกษตรกร
ผลิตภัณฑ์ชุมชนของแม่หลังจากทำนา มีเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ต่อผ้าไหมขายในอาชีพเสริม ชีวิตความเป็นอยู่ของเรารายได้จะเพิ่มขึ้นหลังจากทำนา
นี่เป็นเพียงความสำเร็จก้าวแรกๆที่โครงการปรับปรุงทุ่งกุลาร้องไห้ได้เดินมาถึง ซึ่งคิดเป็นพื้นที่เพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งยังเหลือพื้นที่อีกเป็นจำนวนมากที่ต้องการการพัฒนาและปรับปรุง
ทิศทางในการจัดการพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้ หลังจากที่เราทำเรื่องน้ำเสร็จเรื่องดินเสร็จเนี่ยต้องมองในทิศทางของเกษตรอัจฉริยะละเกษตรกรเนี่ยต้องหลุดพ้นจากความเสี่ยงในเรื่องของการใช้ที่ดิน เกษตรกรจะต้องมีผลผลิตที่มากขึ้น ผลผลิตต้องมีคุณภาพ เราจะต้องนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไป เราก็มองในทุกมิติ โมเดลตรงนี้เราไปใช้ในการจัดการพื้นที่ดินเค็มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดการพื้นที่ดินเปรี้ยวในพื้นที่ภาคกลาง แล้วก็อีกหลาย ๆ โครงการที่มีลักษณะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะคะ กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยจะเดินคู่ไปกับเกษตรกร เมื่อเกิดความมั่นใจเกิดความไว้วางใจ การพัฒนาก็จะเกิดขึ้น แล้วเห็นความสำเร็จชัดเจน เกษตรกรมีรายได้ก็สามารถที่จะบริหารจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ด้วย